สวัสดีค่ะ วันนี้บุ๋มบิ๋มจะมาเปิดกล่องของขวัญจาก Unilever Life ค่ะ อยากรู้ใช่ไหมคะว่ากล่องนี้มีอะไรบ้าง ใครนะคะที่อยากได้กล่องนี้ค่ะ กล่องของขวัญตัวเนี้ยค่ะ ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ซื้อสินค้านะคะ ครบ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ก็ได้รับ gift set กล่องของขวัญจาก Unilever Life ไปเลยค่ะ เดี๋ยวบิ๋มจะมาเปิดให้ดูนะคะว่าในกล่องเนี้ยมีอะไรบ้างแล้วก็มันคุ้มมากๆยังไงนะคะ เปิดเลย กล่องสีสันสวยสดใสมากๆ นี่ค่ะ เยอะมากๆเลยในกล่องนี้ อันดับแรกนะคะ เรามีตัวนี้ค่ะ เขาให้เป็นตัวนี้ไปเลย เป็นตัว มากิพลัสค่ะ เป็นน้ำผลไม้นะคะ ช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะ ตัวนี้ช่วยให้เลือดสะอาดตับแข็งแรง ทานง่ายมากๆเลย ตัวนี้จะเป็นแบบขวดเล็กขนาดพกพานะคะ เวลาไปต่างจังหวัดก็พกพาง่าย แล้วก็ยิ่งทานเย็นๆนะคะ ยิ่งอร่อยมากๆ นอกจากนั้นนะคะ เขายังมีตัวนี้ด้วยค่ะ กูต้าเลมอนค่ะ มาร์กหน้าขาวกระจ่างใสนะคะ ภายในหนึ่งนาทีเลย สามารถมาร์กได้ทุกส่วนนะคะ ให้ขาวกระจ่างใสนะคะ ตัวนี้ช่วยขจัดสิ่งสกปรกด้วยใครนะคะ ที่ชอบมาร์กหน้า ให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสภายในหนึ่งนาที แนะนำเป็นตัวนี้เลย ตัวนี้เขาก็แถมมาให้ นอกจากนั้นนะคะ เขายังมีตัวนี้ด้วย เป็นโฟมล้างมือค่ะ สูตรสูตรถนอมผิวนะคะ จะมีวิตามิน เอ วิตามิน บี ค่ะ ที่ช่วยให้ผิวเนียนนุ่มค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นยังเป็นแอนตี้แบคทีเรียนะคะ ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียเชื้อโรคได้ดีมากๆ ตัวนี้มีติดบ้านไว้ รับรองดีมากๆเลยค่ะ ยังไม่หมดนะคะ เขายังมีอีก มีตัวนี้ด้วยค่ะ จะเป็นคอลลาเจนแมทริกดีมากๆเลยค่ะ ใครนะคะที่ชอบทานคอลลาเจนแนะนำเป็นตัวนี้นะคะ คอลลาเจนแมทริกผิวดีผิวสวยนะคะ ภายใน เจ็ด วันเลย ตัวนี้บุ๋มบิ๋มก็ชอบมากๆ ทำให้ผิวหน้าเด็กด้วย แล้วก็ริ้วรอยลดลงค่ะ เขาแถมตัวนี้มาด้วย คุ้มมากๆเลยค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ยังมีต่อค่ะ ตัวนี้ค่ะ กูต้าออเรนจ์ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวนะคะ ที่ช่วยให้ผิวสวยกระจ่างใสนะคะ ผิวขาวกระจ่างใสเลย ยิ่งทาเป็นประจำผิวยิ่งดีค่ะ แล้วก็ช่วยปกป้องแสงแดดนะคะ จากภายในสู่ภายนอกเลยด้วย ยิ่งทานเป็นประจำนะคะ เรื่องหวัดก็จะไม่มา และยิ่งถ้าได้ทานคู่กันนะคะ ระหว่างคอลลาเจนแมทริกกับกูต้าออเรนจ์ตัวนี้จะช่วยให้ผิวอ่ะดีขึ้นมากๆเลย แล้วก็เรื่องสุขภาพร่างกายด้วยก็อยากแนะนำนะคะ สองตัวนี้สำหรับใครนะคะที่อยากดูแลเรื่องผิวสวยนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายค่ะ ตัวนี้ฮิตมากๆเลย จะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะ ไว้ใช้พกพานะคะ เวลาอยู่ข้างนอกนะคะ เวลาเราต้องต้องจับเสาจับประตูจับอะไรก็แล้วแต่นะคะ ใช้ตัวนี้ค่ะ ฉีดสเปรย์ตัวนี้จะเป็นแอลกอฮอล์แบบดีมากๆ แล้วก็พกพาง่าย นอกจากนั้นเขายังไม่มีกลิ่นเหม็นด้วย ก็ช่วงนี้เราก็ต้องรักษาความสะอาดนะคะ ก็ระวังเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ ตัวนี้ก็จะช่วยได้ ก็มีทั้งหมดเนี่ยค่ะ ก็คือทุกท่านก็จะได้ทั้งหมดในเซตนี้ไปเลย เพียงแค่ซื้อสินค้าครบ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ก็จะได้ gift set ทั้งหมดนี้ไปเลย ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลย บุ๋มบิ๋มก็จัดมาแล้ว นี่ค่ะ